มองไม่เห็นทางเลย
ถอนขนมืออาชีพเลยนะเนี่ย
พอดีจังหวะแหละ ทุกครั้งอะ เราจะกินไก่ เดี๋ยวขวด
เอามาอบไก่
ต้องใช้ขวดเบียร์เท่านั้นใช่ไหม
ครับขวดเบียร์มันจะหนา
ขวดเหล้าใช่ไหม
ขวดลีขวดหงนี่
ไม่หงขวดหงมันบาง
ไม่ผ่านครับ
มันโดนความร้อน
ไม่ได้ QC มืออาชีพบอกแล้ว
แบบแรกครับ
เอาละครับ
นี่เราทำลายบ้าน
ถากครับ ถากถาง
ตอนนี้เราจะนั่งยางไก่นะครับนั่งยางไก่
ลีลาการถากนี่ไม่ธรรมดานะ
ทำที่ย่างไก่ใช่ไหม
เอาน้ำพรมหน่อยครับน้ำพรม
โอมดูไว้นะ
เคล็ดลับความอร่อยเนี่ยถ้าไม่พรมไก่จะไม่อร่อยไม่นุ่มนะครับ
บ้านเราจะทำด้วยนะผมนะ อันนี้เราต้องใช้น้ำกี่ลิตร
ก็ต้องเป็นน้ำที่มีค่า ที่เหมาะสมนะครับต้องใช้เครื่องเทส PSI ทดสอบดูก่อนนะ ไก่ก็จะหมักประมาณนี้นะครับ หั่นตะไคร้ใส่เครื่องเทศเข้าไป
ถ้วยเล็กๆมาใส่ครับ
โอ้โหพิถีพิถันมากครับ หรือทำพิธีกรรมอะไรครับเนี่ย เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่าง
มาครอบดู เอาปี๊บมาครอบดูมัน
เดี๋ยวใส่น้ำก่อน
ไก่อบปี๊บครับ
เดี๋ยวใส่ทีหลังน้ำ
ใส่อีกล้างอันนี้มาครอบดูก่อนจะได้ไหมนี่ครอบก่อนครอบไก่เนี่ยลองวางลงเลย
ได้เนี่ยได้เลยเนี่ย ได้
เอาเลย
ได้โอเค
เป๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้ยกดู
นี่ ได้
เดี๋ยวมันตรงกลางไหม
นะ
เติมน้ำซุปเข้าไปหน่อยครับ
ไม่ต้องเติมแล้วไอ้ตรงนี้มันต้องนั่นหรอก
เนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่สุกธรรมดาไม่ให้ลงน้ำไม่ให้ลงเดี๋ยวให้น้ำ
ครอบ
ไก่นี่ลงไป นั่นแหละให้น้ำมันมันลงไปจะได้มาทำน้ำจิ้มอร่อย
นั่นแหละน้ำจิ้มเยอะๆ
อ๋อเอาไก่ลองไว้เพื่อเอาน้ำไก่เหรอ
เอาอาบไปเลยหนูอาบ นะ
ครับน้ำซุปครับ
เดี๋ยวน้ำซุปกระดาษเด้ออย่ามาได้จะมันอาจจะข้าวอันจะไม่สุกไอ้นั่นน่ะ นั่นต้องให้น้ำนี้มันลงไปน้ำไก่ที่มันไหลลงไปจริง มันแค่นี้ครึ่งถ้วยนึงก็เหลือเฟือแล้วน้ำจิ้ม
ชีวิตเอาพอน้ำหน่อย
เนี่ยวัสดุครับที่แน่ๆก็ต้องมี
นะด้วยเด้
ฟางนะครับ
ไอ้นี่มันเข้า
น้ำอะไรจะได้เลยแต่เรียนโจ้เลย
ไปไหนเรียนโจ้เรื่อยเรื่อยสองรอบ เราจะ ไม่บ้าน
เดี๋ยวเปิดน้ำไว้ครับ
ไก่อบฟางเป็นเหตุ
จากไรแต่ตัวผลิต
อ่ะ
ไป
ไฟ ใครเป็นใครคนมีไฟ
ครับ15 นาทีถึง20 นาทีครับ
จับเวลา
ครับจับเวลาได้เลยครับประมาณ20 นาที
5 นาทีครับ5 นาที20 นาทีแล้วก็ดูว่าไฟแรงหรือไฟอ่อน
แรงอยู่น่าจะรอบเดียวได้
ตอนนี้ไฟมอดแล้วทำไงต่อครับ
ครับรอสักพักหนึ่งแล้วก็เติมอีกรอบหนึ่งครับ
รอให้มันความร้อนมันระอุก่อนนะ
ครับ ลดลงหน่อยว่าเติมอีกรอบหนึ่งบางๆ
ต้องรอใจเย็นๆนะ
ยัง
นึกว่าต้องเอาฟางสุมไว้ตลอด
ไม่หมดทางนู้น
โอ้
หมดเลยไม่ต้องกินเลย
ต้องรอจังหวะอย่างนี้ก่อนนะ
แล้วกินน้ำก่อนยังไม่ได้กินอีก กินน้ำก่อนยังไม่ได้กินอีก
แล้วก็เติม
ได้
ครับ เกินได้ ต้องใส่เยอะ
เรื่องให้น้อง
นะมาได้บ้าง
นะ
ไม่
มันไม่ไหม้แล้วแค่นี้
แค่มันไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไม่ไหม้เชื่อแต่เวียไม่สุก
เออไม่สุกใส่ไหมเชื่อผม
เออถูกต้อง
แต่ไม่มันแก้ยาก
เออไม่ฮะตะเกียบเลยนะ
ไม่มันแก้ยาก
มันแก้ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่
รีบยกดิ
มาทำไม มาอะไรจะว่า
จังหวะเอาดีเลยจับไก่ออกมาพอดีเลย ได้ยินเสียงรถโอเคหวาน
ไอ้น้องไอ้ จะเป็นลมแล้วดิ
หวาน
พอดีเลยฮะ
ยกคนอื่นรอแก้วรอริน
ทำไมว่ามาจังหวะพอดีเลย มาตรงไหนมันก็โดนจังหวะทุกทีเลยเนี่ยมามันมาอยู่
100เอาข้างๆก็พอแล้ว ไม่ ไม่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  ไม่ไม่
ไฟมันอ่อน
ไม่ไม่
ไฟแรง ถ้าไปเล่นไอ้พวกนั้นไม่ได้กินไอ้พวกเด็กเล็กไอ้พวกนักเรียน พวกใส่ฟางหมดทางนี้เลยมันจะเหลือบ่หนอ
ก็ไหม้ใช่ไหม
ไม่หมดเลย ไม่ได้กินเลยอ่ะมันอบมันยกใส่หมดเลยมันจะได้กินเร็ว ไม่ได้กินเร็วเร็ว เร็วที่ไหนได้
เปิดปิ๊บออกมาเป็นไง
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่ double ไม่เลยเหรอ
จะลงไก่เรา
รดน้ำแบบไอ้นี่ ลงมาเลย แต่
พอแล้ว
แต่ที่โห
เอาแล้วข้างในมันล่ะ
พอ
เอาดีดิ ที่เอามาให้เนี่ยไปตรง แล้วมันเล็กไป
พอแล้วแค่แล้วไอ้
โอ้ปี๊บดังปุ๊ปุ๊เลยอ่ะ
เอาลงเตะปี๊บ
ไปเลยแค่เอ๋ย ในเรื่องนั้น มันจะติดไอ้นั่นนะ
โอ้โหท่านี้ไก่จะอร่อยก็เพราะนี่เฮ้
เออหนูลืมตำพริกให้แล้ว
มีคนจะให้คน
ฮะ
หมดแล้ว
อะไรนะ
มีคนก็จะให้คนชลบุรีขับรถมารับ
เหรอ มาเลย
น้องวันมาวันไหน
น้องวันมาวันที่30
อ๋อ นึกว่า29
ไม่เป็นรถ30มาเลยตอนเย็นมาเลยให้พี่อ้อยกลับมาขับมาพร้อมก็ได้
บอกมันอยู่ซื้อรถจะมา
จะได้มีเพื่อนมาเนาะ
แล้วก็รถคันเดียวมาเลย แต่ไอ้กล้องมันจะได้มาก่อนไม่ใช่หรอก
เปิด
ไม่ถามมันก่อนถามมันอยู่
โอ้โห
ว้าว
ยังไม่ค่อยสุก
ฮะ
ถูกแล้ว
ยังไม่ค่อยสุก
ยัง
เป็นไงครับ
ยัง
ยัง
เลย
อีกทีนึง
เนยทีหนึ่ง
โอ้
เนยเคยอย่างนั้น
ใช่
ไม่ดูเด็นั่นเลย
ถูกแล้ว
มัน
เอา
ไม่สุก
ฉีกดูให้งั้น
นี่ดูที่ดูเนื้อตรงนี้ยังไม่สุกยี่
ถูกแล้ว
ลองนั่นแหละ
ช่วยคนแก่หน่อย
ไม่ได้ ยี่ ก็ดูในสายตาไอ้คนแก่ก็ อาจจะผิดพลาดหรือคนแก่
อ๋อ
ไอ้คนนุ่มมันต้องดูเองว่ามันสุกหรือไม่สุกเนาะ
ผมว่าสุกแล้ว
อันนี้ก็
มันต้องดูมัน
ซ่อมอีกรอบหนึ่งครับเพราะเมื่อกี้อาจจะ สุกน้อยไปหน่อยแต่จริงก็
รู้แต่เรา
ดูสุกอยู่นะ
แล้ว
ทำให้มันทำให้มันได้มาตรฐานของเราแต่
โอ้ไปไหนล่ะเหตุการณ์มาเมื่อกี้เนี่ย
มันทำมันเคยยบรับยกกันไม่ได้หรอกเนี่ยมันก็ต้องให้มาตรฐานของ
ยังไม่สุกใจเย็นใจเย็น
รอบนี้จุดไฟเสร็จเหลือ5
เราเลย
นาทีเอาเมื่อกี้เอาออกเร็วไปน้อย
รอบนี้จบ นี่ รอบนี้จบ
รอบนี้7 นาที
นั่นแหละรอบนี้จบ
เอาแล้ว
นั่นละ พอดีแล้ว มาลุงระวังรอ
รอบนี้จบ
เสียเวลาทำไม
ทำไม่สุก ก็ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวมันจะเสียเวลา
รอบนี้เป็นฐานเลย
อืม
มันน่าจะเรื่องมันออกแล้ว30 อ่ะ
ไม่ใช่หรอก ไม่นั่น
ไอ้วันน่ะมันงานครึ่งวันน่ะเนี่ย
อุบไว้ให้มันหน่อย เดี๋ยวโทรหา มันลงตัวมันเดะสองทีจบ เนี่ยสองทีจบ
ប្រែខ្លួនមិនអអាទូនោះនេះ
อืม
អាក្រូច
ในนั้นอบเมย์ไม่ก็ไม่ได้อุดน้ำข้ามเลย
มันไหม้เยอะไปไหนเลือก ไฟนิดเดียวมันไม่ไหม้หรอก เมื่อกี้มันยังไม่ค่อยนั่น มันไม่ไหม้หรอกไฟแค่นี้ แต่ลุงก็ทำแล้วลุงว่ามันไม่หรอกไฟมันน้อยกว่านี้มันไม่ไหม้หรอก อ้าว พอ ถ้ามัน โน่นได้ไหน ที่ว่ามันไม่ค่อย
แต่
ทำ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 ท
เต็งสูง
ได้ไหม
เต็งสูงยกต่ำ
ไม่ได้จะได้กินไหม
เต็งสูง
ก็ว่าไม่ได้กินนะ
เต็งสูงยกต่ำ
ได้กินไหม ให้พอดี
ต่ำสูง
ให้มันได้พอดี
นั่นนั่นนั่น
ให้มันได้พอดี
นั่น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 
ให้มันได้พอดี
โอ้
ำโอ้
ให้ได้พอดีให้มันได้พอดีมันได้พอดีไหม
โอ้โห
นี่
โอ้โห สวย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 
นี่มันได้พอดีเลยแต่นี่ นี่ บางอย่างแต่ เมื่อกี้มันไม่
ครับ
นั่นแหละ นี่แหละสุดยอด
ถ้วยมาครับถ้วยมา
แต่อันนี้ยังอ่อนหน่อยนะให้มันแดงกว่านี้อีกนิดหนึ่ง นะเอาให้มันแดงกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
โอ้เนี่ยนะกำลังนี้กรอบนอกนุ่มในเนี่ยนะ ฮ้อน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 
ไม่ร้อนนะครับ
ฮ้อน อ้าวละเอาละไปนู่นแล้วครับ
มีอะไรมารองกระดาษเดี๋ยวเอากระดาษเช็ดชู่มา
ตัวที่สองค่อยให้มันอ่อน
ตัวที่สองฟางหมดกอง
ดูสีสันนะ
ยังเลยเนาะยังไม่ค่อยนี่เลยไม่ใช่
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
หนูข้างในยังไม่สุกเลยเห็นไหมหนู
สุกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่สุก
ข้างใน อบ
โอ้ไก่อบแมงอย่างนี้เหรอ
สุกไหมลุง
อย่างนี้มันสุก
อย่างนี้แหละ สุกแล้ว
ตัวที่สองเอาไหม
ตัวสองขอนานกว่านี้นิดนึง
จ้าเอาไป
เดี๋ยวกรอบนี้หน่อย
ตัวที่
แล้วเราเปลี่ยนขวดเราเบียร์จริงๆเลยใส่
วาง
ร้อนนี่สิเดี๋ยวโอ้โหเนื้อนุ่มมาก น้ำจิ้ม
เอากัน เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มแต่ว่า ไม่เละออกหนึบหนึบ
อ๋อหนึบหนึบ ไก่หนุ่มนะเนี่ย
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านนี่จิ้มเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนาเนียนะฮะ
อร่อย
confirm โดยเจ้าของสเต็กนาเนีย โอ้โหมันต้องอย่างนี้นั่นแหละเจ๊อย่างนั้นเลยเฮ้ย
มันลั่นเลย
ดึงมาทั้งขากัดเหมือนในหนังจีนนะ กินไก่ทั้งตัวน่ะ
เอามีดเล็กมาช่วยเลาะเถอะไม่ไหวแล้ว ใช่ ช่วยมานิดนึง ยา เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ดูเส้นดูเส้นดูเส้นไก่เห็นไหมคะ มันจะนุ่มแล้วมันจะมีน้ำฉ่ำๆจะไม่แห้ง
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาเลย นี่น้ำจิ้มนี่
มาแล้วมาแล้ว
อย่างนี้ถึงว่ามาถึง สุรินทร์แน่นอน
อ่องอ่อง ใส่กับที่ต้นหอม เอาเลยเอาเลย
อย่างนี้เรียกว่ามาถึงตาอ๋องแน่นอนครับ
เนื้อมันนุ่ม
ดึงเลยวิทย์ดึงกินเลยอ้าววิทย์ไม่มาเอาอ่ะ
อีกตัวโอ้ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วไม่อ๋อยังมีอีกตัว
มีอีกตัวกินต่อเลย
โอ้มาแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปทานเร็ว
ตกลงสุกไหม
เนี่ยทำแล้ว
โอ้อะไรเนี่ยตะไคร้เหรอ
อ่ะอีกเลยหรือเอามีดล็อกก็ได้
ป่าเลยครับ
ผมแบบจานมาใส่เศษ
ฉ่ำๆ
นั่นอันนึง วางอยู่ตรงนั้นน่ะมี
ถนัด
ถนัดแดกมาละ ถนัดแดก
มา ถนัดโชว์หน่อยสิครับ
เอาเธอ
พี่แดงมากินสิ
กินเดี๋ยวทำคลิปเสร็จเนี่ยก็ มันก็ไม่เหลือแล้วไก่ตัวนี้
ทำคลิปเสร็จก็ไม่เหลือแล้วครับหมดแล้วครับ
เป็นไงครับรสชาติครับเป็นไงครับ
อันนี้
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
เนื้อนุ่มนะครับกลิ่นนี่ขึ้นจมูกเลยครับ
นี่ว่ากินวาซาบิเลยเหรอ
ห
อมนะ
หอมหอม
หอมสมุนไพรนะ
ถ้าใส่กัญชาหน่อยเจ๋วเลย
เป็นไงน้องโฮม
อร่อยนุ่ม
นุ่ม กรอบ
ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยครับ
มันหอมตะไคร้นี่
อันนี้น้ำจิ้มสูตรใครครับเนี่ย
สูตรเขาเลยละเอาน้ำ
อันนี้น้ำจิ้มมาจาก บ้านไหนนะ
ตาอ๋อง
สุดตาอ๋องเนี่ยนะครับ
เอานี่แกะให้แล้วอุ้ย
แดกนะ
แย่งกันจนถ้วยชามร่วงเลยเนี่ย โอ้โห น่องน่องน่อง
เอานี่ฉีกให้แล้วจัดการ
น่อง นี่มันต้องอย่างซี่โอ้โห
ไหนอ่ะนี่เหรอ
ครับเอา ชีวิตซีมบังซีมบัง
ร้อน เบียร์ไปไหนล่ะ
อาบน้ำ
นี่ครับเมื่อเช้าเห็นถอนขนอยู่ครับคนนี้เนี่ยครับ ไปกินย้อนผู้นี้ได้นี่นั่นน่ะ เอาละครับเดี๋ยววางโทรศัพท์แล้วครับกินบ้างนะครับน้ำลายไหลแล้วครับอดไม่อยู่แล้ว
นี่ลองอย่างนี้ครับอร่อยตับไม่อร่อย
โอ้ ไงง่องเลยครับ ทางไปบ้านพี่อ้วนนะครับ โอ้ตายตายตาย มองไม่เห็นทางเลย ตามไป ทางเข้าบ้านประมาณ2 กิโล